คอลัมน์คนปลายซอย เหนือกฎหมายคือกฎกรรม พวกคิดล้มเจ้า สุดท้ายตัวเองเป็นฝ่ายล้ม ได้รับการเสนอเป็นนายกก็ตกใต้ถุน ได้เป็นสส.ก็ถูกพักการปฏิบัติหน้าที่เพราะซุกหุ้นสื่อ นัดประชุม 8 พรรคเมื่อวาน 25 กรกฎาคม 66 เพื่อสรุปความคืบหน้าว่าหาเสียงหนุนได้ถึง 376 ก่อนโหวตนายกรอบใหม่หรือยัง เพื่อไทยก็ยกเลิก นัดหมายประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรอบ 3 วันที่ 27 กรกฎาคม ท่านประธานรัฐสภา นายวันนอร์ ก็สั่งเลื่อนไปไม่มีกำหนด แถมผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งคำร้องไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความ กรณีรัฐสภาลงมติเมื่อ 13 กรกฎาคมว่า การเสนอชื่อบุคคลให้รัฐสภาเห็นชอบ เพื่อแต่งตั้งเป็นนายก ถือเป็นญัตติที่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ และในคำร้องระบุด้วย ขอให้ศาลสั่งเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ออกไปก่อน จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดออกมา สรุป ไม่ว่าผลได้หรือผลเสียกับตัวเอง ทุกอย่างมันผสมผเส ประดังประเดมาประจบกันในวันและเวลาเดียวกัน โดยไม่มีใครอื่นทำ ตัวเองแท้ๆนั่นแหละที่ทำกรรมวิบาก จึงเป็นผลเกิดขึ้นจากเหตุที่ตัวเองก่อ เข้าตามคำที่ว่า วิมานที่ฝัน พลันพังทลาย เพราะใจอสัตย์ต่อชาติและสถาบัน ผลวิบัติจึงบังเกิด การแยกชาติแยกแผ่นดินนั้น ใครกระทำโปรดรู้ไว้ มันเป็นครุกรรม หรือกรรมหนัก ปิดสวรรค์เปิดนรกกับผู้ทำ ทั้งภพนี้และภพหน้าสถานเดียว แต่ก้าวไกลคงถูกใจ ที่ถูกผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เพราะอยากยื้อ ตื้อไป10 เดือน รอให้สวหมดสิทธิ์โหวตไปก่อน ตามบทเฉพาะกาล วันนี้พุธที่ 26 กรกฎาคม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมกันตามปกติ แต่ยังหรอก เพราะเรื่องต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการชุดเล็กก่อน จากนั้นถึงจะถูกบรรจุเข้าวาระการประชุมของชุดใหญ่ เพื่อมีคำสั่งว่าจะรับคำร้องหรือไม่รับคำร้องไว้พิจารณา ก็โน่นแหละ ไปพุธที่ 9 สิงหาค่อยมาดูกัน ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหน แต่ผมก็ยังยืนยันความเห็นเดิม ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่รับคำร้องไว้พิจารณา ศาลท่านมีหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมาย และเรื่องที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของสส สว รัฐสภา ครม.หรือองค์กรอิสระ ท่านไม่มีหน้าที่ต้องไปพิจารณาวินิจฉัยถึงข้อบังคับที่เป็นระเบียบปฏิบัติ กฎกติกาภายในขององค์กรใดๆหรอก ยิ่งตื้อก็ยิ่งตกต่ำ ยิ่งยื้อก็ยิ่งย่ำแย่ ก้าวไกลที่เอะอะอ้างประชาชนเป็นกำแพงยันหลัง ประชาชนที่ว่านั่น ก่อนๆแดงมาผสมเป็นส้มล้นเข่ง แต่ตอนนี้เมื่อขัดใจกับเพื่อไทย แดงไม่มาผสม จึงเหลือแต่ส้มเน่าก้นเข่งหน้าเดิมๆ เห็นออกไปทำสงครามจรยุทธ์ ปลุกระดมตามจังหวัด แต่ยิ่งปลุกก้าวไกลก็ยิ่งจมปลัก เพราะเอาเข้าจริงที่คน 14 ล้านเลือกก็เห็นชัด เขาไม่ได้เลือกเพราะเห็นด้วยกับการยกเลิกมาตรา 112 ที่เป็นประตูบานแรกไปสู่การโค่นล้มสถาบัน ในประตูสุดท้ายอย่างที่ธนาธรเคยประกาศ แต่เลือกเพราะอยากได้เงิน 3,000 บาทต่อเดือน กับพวกวัยรุ่นที่ไม่อยากเกณฑ์ทหาร กับพวกแรงงานที่หวังได้ค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท ก็ขนาดไปเอาตัวแสบสหภาพแรงงาน นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิแรงงานมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆของพรรค คิดดูสิ เพื่ออะไรล่ะ ถ้าไม่เพื่อหวังมวลชนแรงงานเป็นขบวนการล่มชาติ แล้วทำไมก้าวไกลจึงยืนกราน ลดเพดานการยกเลิกมาตรา 112 ไม่ได้ ก้าวไกลต้องแสดงตนเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ชนิดยืนกรานเป็นสัญลักษณ์ว่า ก้าวไกลต้องคู่กับคำว่าล้มสถาบันตลอดไปหรือ ขนาดสส.ชาดาไทยเศรษฐ์ภูมิใจไทย ประกาศกลางที่ประชุมรัฐสภาว่า ก้าวไกลพูดคำเดียวไม่แตะมาตรา 112 ภูมิใจไทยยกมือให้พิธาทันที ถ้าผมเป็นพิธาจะวิ่งตูดบิดรีบไปจับมือสส.ชาดาทันที และป่านนี้ 376 เสียง ส่งตูดพิธาขึ้นนั่งเก้าอี้นายกคนที่ 30 ไปแล้วตั้งแต่ 13 กรกฎาคม แต่ทำไมก้าวไกลถึงปักธง จองล้างจองผลาญสถาบันถึงขนาดไม่สนอะไรทั้งสิ้น มีอันใดที่พระมหากษัตริย์ทรงกระทำแล้วเป็นเหตุให้พิธาธนาธรปิยบุตรพรรณิการ์ รวมถึงคณะพรรคก้าวไกลต้องเดือดเนื้อร้อนใจอย่างนั้นหรือ ก็ไม่เห็นนะ อย่างธนาธร ในแผ่นดินพระมหากษัตริย์ทรงสร้างภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ก็เห็นครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจ ทั้งกิจการไทยซัมมิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคน พระมหากษัตริย์ทรงไปเบียดเบียนอะไรหรือ ก็ไม่มี เห็นมีแต่น้องชายธนาธรนั่นแหละ ไปแทะเล็มที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ จนถูกข้อหาติดสินบน20 ล้านเจ้าพนักงานที่ดินทรัพย์สิน และอ้อ ตัวธนาธรเองรวมทั้งแม่สมพรและพี่สาวก็ถูกข้อหาบุกรุกป่าสงวนกว่า 2,000 ไร่ที่ราชบุรี เห็นไหมพวกคุณมีแต่ได้และจะเอา จากแผ่นดินพระมหากษัตริย์ที่นับแต่บรรพกาลเรื่อยมาส่งสละเลือดเนื้อกระทั่งพระชนชีพรักษา จนเป็นแผ่นดินแห่งราชอาณาจักรไทยณวันนี้ พวกคุณเคยให้อะไรกับแผ่นดินบ้างธนาธรช่วยแจกแจงสิ เห็นมีแต่จ้องแยกชาติล้มสถาบัน ชาติไทยเป็นหนึ่งเดียวแท้ๆ คุณก็ยกเรื่องชาติพันธุ์ไปปลุกปั่นจากเหนือจรดใต้ อันไทยไม่เคยมีปรากฏมาก่อนให้เป็นปัญหา คุณต้องการอะไร ถ้ามิใช่หวังให้คนคิดแยกแตกประเทศเหมือนพม่า แล้วนี่ทอนอ่านที่ H.H. Stencil หรือที่เขาเรียกกันว่าในซิลโพสต์ตอนนี้บ้างหรือเปล่า น่าสนใจนะ เพราะเขาแฉในประเด็นว่าทำไมก้าวไกลจึงลดเพดานเรื่องมาตรา 112 ไม่ได้ นั่นเพราะมีคนนั้น คนนั้น องค์การนั้นเป็นนายทุนหนุนหลัง ใช้ฝรั่งเศสเยอรมันเป็นฐานซ่องสุม ยกมาให้ดูอันก็ได้ แมวของ H8 at H8 Stencil โรมครับไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่สงสัยว่าการที่ต้องเร่งเอา112ให้ได้นี่เกี่ยวกับเงินสนับสนุนที่ปารีสปะครับ ต้องรีบชดใช้เงินที่เอามาหรอครับ นี่แค่ตัวอย่าง ยังมีผังระยงระยางไปถึงแก๊งองค์กรบุคคลทั้งต่างชาติและคนไทย ที่สุมหัว วางแผนปฏิบัติการโค่นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์กันอยู่ที่ฝรั่งเศสเยอรมัน ทอนคงเห็นหรอกนะ ผมถึงว่าการแยกชาติแยกแผ่นดินมันเป็นกรรมหนัก พระท่านจึงว่านัตถิโกเลระโห นาเสปาปะกัมมังปะกุปพโต เชื่อว่าที่ลับของผู้ทำบาปกรรมไม่มีในโลก วันนี้ปิดมิด พรุ่งนี้ปรืนนี้ สักวันมันก็ต้องเปิดจนได้ เพราะมันเป็นกรรมหนัก ฉะนั้น พระท่านจึงบอกต่อไปว่า อะกตังทุกกตังเสยโย ขึ้นชื่อว่าความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า แล้วตอนนี้เป็นไง สสจากจำนวนเต็ม500มี14ล้านคนเลือกก้าวไกลมา151คน ก็เที่ยวชูหางเองอ้าอวดอ้างฤทธี พรรคข้าเป็นหนึ่ง ต้องได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาลกินบ้านกินเมือง ปรากฏว่าสสส่วนใหญ่อีก300กว่าคนไม่ครบด้วย สวอีก250คนมีแค่12ถึง13คนเท่านั้นที่ครบด้วย ทำไมก้าวไกลจึงเป็นที่รังเกียจดุจเสนียดที่คนไม่อยากเข้าใกล้ ก็เพราะคิดจันไร ลบล้างขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทย ไม่เคารพนับถือกระทั่งพ่อแม่ครูอาจารย์ศาสนา รวมทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์และความเป็นชาติไทย มันก็คิดป่นทำลายหวังเอาไทยไปเป็นทาสตะวันตก อย่างนี้แล้วไม่ต้องไปอ้างกฎหมายไปยกอำนาจนอกชาติมาบีบ ไปปลุกปั่นผู้คนให้เกิดสงครามกลางเมืองหรอก เพราะอำนาจเหล่านี้มันไม่มีอิทธิพลเหนือกรรมหนัก ที่พวกก้าวไกลกระทำต่อชาติบ้านเมืองไปได้หรอก เลิกคิดเลิกตะกายไปได้เลย ที่ก้าวไกลจะมาเป็นรัฐบาล เงาย่อมตามตัวเราฉันใด ความวิบัติก็ย่อมตามตัวคนจันไร ฉันนั้น คอลัมน์คนปลายซอย